ครึ้มมาอีกแล้วครับ เข้ามาดูอยู่เด้ครับ ป่านี่ผมก็ได้ แต่ว่าย่านมันฮก สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack channel ครับ พ้อกันมื้อนี้นะครับ ยามแลงๆ นะครับ 4 โมงครึ่งนะครับ 4 โมงแลง พาพี่น้องมาเลาะป่าหาหน่อไม้นะครับ เบิ่งข้างหลังผม โอ้ย ฝนตกแป๊บเดียว น้ำเต็มเลย มื้อนี้มาป่าแบบป่าบ่ฮกปานใดเด้อครับ ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะหมานบ่ เอาสอบมาอยู่เด้อครับเด้อ เบิ่งถ้าเอาสอบมาสิเป็นจั่งใด เบิ่งบรรยากาศทางนี้ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเบิดแล้วนะครับทางนี้ โอเคครับ ไปเบิ่งกันเนาะครับ ว่าจะหมานบ่เนาะครับเนาะ เลี้ยวเข้ามาว่ามีหน่อเดียวนะครับ พอนั่งลงเนี่ยเห็นอีกหน่อหนึ่ง โอ้ย ความจะขึ้นครับพี่น้องครับ เอ้ย ดินกำลังซุ่ม ติดมีดขนาดเลย สุดแล้ว ว้าว มันก็หน่อใหญ่ครับ โอ้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มอย่างเดียวครับ สองหน่อ เดี๋ยวๆ กิ่งตกสาซะ โอ้โห โอ้ หนามเกาะมือ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ดินคือแตกเหือบแถว <laughs> ผมลองเอามีดจิ้มเบิ่ง แต่มีจักหน่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ มีจักหน่อ โอ้ นี่ครับ มีหน่อหนึ่ง โอ้ย อยากเกิดพ่อเป็นหยัง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ใหม่ๆ นะครับเด้อ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ ดันซอยผมนะครับ โอ้ ขาวจั๊วะบ่ เฮ้ย มดแดง โอ้ หน่อบักใหญ่ครับ มดแดงทราย โอเคครับ สุดส่ำนี้ โอ้ย เอื้อ โอ้ จ้า เป็นไง เฮ้ย ขาวจั๊วะ อย่าเกิดหลาย ดินแตกเหือบเบิด มีจักหน่อ จ้ะ ขี้ดินติดขาตั้งกล้อง หนามเกาะ ป่านี่บ่ฮกครับ บ่เป็นตาย้าน นี่ คาเหง้ามัน คาเหง้ามันแล้วครับ ขุดลงบ่ได้ เอาส่ำนี้ละ เอาครับ เข้าบ่ได้ ครึ้มมาอีกแล้วครับ ตกห่ำแท้มื้อแลงนี่ หน่อหนึ่งครับอยู่นี่ กอนี้คือหน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใด โอ้ย งามอยู่เด้อครับเด้อ สองหน่อ ปาดเอา ปาดสูงๆ แล้วครับ ให้เขาแตกตาใหม่ เพีย หน่อบักใหญ่เลย หน่อนี้บ่เอาแล้วครับ ปล่อยซะ ย่างไปทางไกลแล้ว โอ้ ขาตั้งกล้องเหี่ยครับ ได้คืนมาหา โอ้ เลยสิค่ำก่อน ว่าสิไปอีกป่าหนึ่งว่าซั่นพี่ เหี่ยอยู่พี่ โอ้ ไปฮอดแล้วหาอยู่บ่เนี่ย เอ้า เหี่ยซะเนาะ ต่อป่าวันเสาร์นะครับ ป่าฮกๆ นะครับ เฮ้ย ค่ำแล้ว 5 โมงครึ่งแล้วครับ โอ้ เร็วคักนะครับเว้ย มืดแบบเข้าป่าผู้เดียวพะนี่ วังเวง หน่อนี่น่าจะใหญ่อยู่นะ มุดดิน โอ้ นี่ครับ ลืมหันกล้องลงครับ โอ้ ขอโทษหลายๆ เอ้ย อย่าฮ้องสิ บรรยากาศยังวังเวงอยู่ ขนคิงลุกเบิด หากว่านี้ก็ออกเด้อครับเด้อ อู้ยเด้อครับ ป่านี่ผมก็ได้ แต่ว่าย่านมันฮก นกเขานอนฮังแล้ว โอ้ย งามคัก นี่ครับ หน่อนี่ใหญ่บ่น้อย โอ้ย หน่อนี่บ่ใหญ่ แล้วหน่อนี่หน่อเดียว โอ้ย ปาดบ่ได้จ่อยเลยนี่ ได้เท่าใดเอาเท่านั้น ว่าค่ำแล้วนกฮ้องปุ๊ดปุ๊ดแล้ว ปาดว่ามันหน่อน้อย ออกเกือบบ่ได้ <laughs> ข้างในนั้นนะครับเด้อ หน่อสุดท้าย ย่านแล้ว มืดแฮงเด้อครับ นี่ในป่าที่ผมอยู่นี่ ไปกันเถอะ ออกป่าดีกว่าครับ โอ้ย ขนคิงลุกยาวๆ เลย ไปนี่เด้อ <sighs> ปาด ขนคิงลุกอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ได้เต็มถุงพายหนึ่งพอดี โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ครับ ฝนก็สิตกค่ำ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ งานมื้อนี้เต็มถุงพายพอดี มื่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งฝนกัน ตกแฮงบ่ ซื้อสะดุ้งมาแล้วนะครับ ถ้าฝนตกแฮงๆ น้ำขึ้นนี่สิไปยกนำเพิ่น โอเคครับ ไปแล้วครับ แฮงอยู่